TM ร้อยสิบห้าเกียร์ธรรมดาครับ เกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้าครับ นี่ครับเกียร์ธรรมดา ยี่สิบคูณสิบหกครับ รถ เจ็ดพัน ชั่วโมงครับ ขายตามสภาพนะครับ รถพร้อมใช้งานราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ร้อยสิบห้าแรงนะครับ ที เอ็ม เกียร์ธรรมดานะครับ หายากนะครับ เกียร์ธรรมดา เป็น ที เอ็ม ร้อยสิบห้านะครับ ขาหน้านิวเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ครับ ที เอ็ม คนท้ายเป็นแบบนี้นะครับ อย่างดีนะครับ นิวฮอลแลนด์แล้วนะครับ กันหน้านิว ครับขาหน้าจะเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ เครื่องหกสูบนะครับ เครื่องหกสูบ ร้อยสิบแรงม้านะครับ ให้ร้อยสิบห้าครับ ที เอ็ม ร้อยสิบห้าแรงม้านะครับ ระบบเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ครับ เจ็ดพันสองร้อยชั่วโมงนะครับ เกียร์นะครับ เกียร์จะมี A B C D นะครับ แล้วก็มีหนึ่งถึงห้านะครับ สี่ คูณห้าเท่ากับยี่สิบนะครับ ยี่สิบ ส่วนถอยหลังนี่ จะถอยได้สิบหกเกียร์นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ สนใจนะครับ เข้ามาดูที่ฟูจิแทรกเตอร์ได้เลยนะครับ เจ็ดพันชั่วโมงครับ กับฟูจิแทรกเตอร์นะครับ